สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Bedtime Channel สำหรับวันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Secret Backroom เป็น map จากคนไทยสร้างด้วยนะ ผมรู้สึกว่าจะมีเขาน่าจะชื่อช่องว่าเหมียวเดฟ ก็ฝากไปติดตามช่องเขาได้อย่าลืมติดตามช่องผมกันด้วยล่ะ ก็พี่เขาน่าจะสร้างเกมไม่เยอะ ไม่ไม่เยอะหรอกก็เห็นได้ว่าอัปเดตมาเยอะพอสมควรเลย ผมจะไปลองเล่นดู ก็เริ่มจากหน้าล็อบบี้ ล็อบบี้มีอะไรบ้าง อืม มีบ่อน้ำด้วย งั้นเราไปหมวกคนเดียวไปเลย ไปกันเลย โว้ว ยุ้ยที่นี่ที่ไหน ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ตอนแรกอะตอน นี้ผมเริ่มรู้สึกแล้วว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยเป็นอย่างยิ่งเลย
อะไรกับเว็บพนันออนไลน์แล้วพ่อก็ไม่ได้เป็นคนใหญ่คนโตมีอิทธิพลอะไรเลยด้วย หลังจากนี้ก็จะขอดำเนินคดีตามกฎหมาย
วิ่ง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 
ตำรวจสนบางมดอยู่ระหว่าง
สับตีนแตก สับตีนแตก
ทั้งสองฝ่ายนะคะ ตั้งแต่อ่านมาแล้ว
เราต้องไปทำอะไรกันล่ะเนี่ย ถ้าใครรู้ว่าเกมนี้มันเล่นยังไงก็บอกผมด้วยนะ ว้าว มีซากกับซากศพคนตาย ไฟกระพริบ เออ วิ่ง ไม่อยู่เลย วิ่ง
ตัวเองเหรอ
ยังเดินอยู่นั้นอยู่เลยอ่ะ อู้มามา วิ่ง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  running ไปไหนแล้ววะ โคตรมืด มีแต่ซอสมะเขือเทศหกเต็มไปหมด นี่อะไร โอ้ไม่ นี่เดี๋ยวเข้ามา อิ้ว ไปไหนแล้ว
นี่ไม่ใช่เซรั่มบำรุงผิวแต่เป็นเซรั่มเปลี่ยนสีผม
มันมีแต่ห้องอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย มัน ดาวซาตาน
ควีนัวและ Botanical Oil Complex เปลี่ยนสีพร้อมช่วยบำรุงสีผมสวยเสมอทุกเส้น
มันคืออะไรอ่ะ
โลแลนเนเจอร์โค้ดแม่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้
ฉันต้องทำอะไร ที่ไหนอย่างไร เอ่อ อ้าวตัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นแบคทีเรีย ถ้าแบคทีเรียเดินมาตรงนี้ ก็ไหวนะ ดังมาก ยี่ ยี่ ผมไม่ค่อยชอบ เอ้ย วิ่ง ไม่อยู่แล้วจ้า ตามมาปอ อุ้ยซ่อนก่อน มันเข้ามาไหม อุ้ยมันเดินมาเหรอ ไม่สนใจเรา ต้องทำอะไรอ่ะ เย้ย โอ้บุกิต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  ทำไมเสียงมันใกล้เรื่อยๆทุกคน ลืมไปว่าด่านนี้ทางตันโอ้ มันได้ยินเสียงหรอปะ เฮ้ย มันอยู่แถวนี้ มีเตียงด้วย มันมีกี่ตัวเนี่ย โห ฮะ อ้าวทำไมเราผีหลอก อ๋อ อันนี้เหรอ อ๋อ What เฮ้ย อะไร What โอ้ อะไรต้องทำอะไร บุกิตบุกิตอูเหนื่อยอูเหนื่อย no อูเหนื่อยต้องทำอะไรอุ้ย ตามมาแล้ว ว้า โว้ย มันมาแล้วอุ้ยตันตัน มันทำอะไรอ่ะเฮ้ยมันมันติดแล้วแล้ว เหนื่อยโอ้เหนื่อย วิ่งดีว้ายโห ไม่ ผมว่าผมไม่ผ่านแน่เลยด่านนี้ต้องทำอะไร วิ่งดิ ก็คือวิ่งตรงไปเลยใช่ไหม ติด ต้องวิ่งเลยเหรอมันก็วิ่งเลยแล้วกัน โอ้ยติดติด อะไรเตียงอะไรเต็มหมดมีส้วมด้วย โอ้โหเราต้องไปทางไหน เฮ้ยยังไงเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวตันตันตันไงไงต่ออ่า ผมต้องไปทางไหนอะเลเวลอาสเจรี หรือผมต้องทำอะไร ต้องกดอ่ะกดตามประตูเนี่ยเหรอ ทำอะไร เออมันมาแล้ว เออมันมาแล้วมันมาแล้ว เหนื่อย โอ้ยเอือ เอ้ยมันต้องทำยังไงฟะ ยังไงอะ เฮ้ยตรงนี้ ไม่ใช่ โอ้ย ไอ้ อะไรอ่ะทุกคน ใครก็ได้ช่วยผมด้วยผมจะต้องทำยังไงไม่ เออเออไป ตรงไปก็ไม่ได้ตรงไปก็ตายอ่ะผมทำยังไงวะ แต่ก็วิ่งได้แป๊บเดียวเองด่านนี้ ไม่ใช่เหรอเออ มันใกล้แล้ว เนี่ยมันตันอ่ะทุกคนมันตัน ทุกคนผมว่าผมไปไม่ถึงด่านที่สามแน่นอน ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะฮะผมว่าผมคงไม่ผ่านแล้วล่ะไหนขอลองอีกรอบนึง ยาย โอ้ยเดินไปได้แล้ว ต้องทำอะไรเอ้ยต้องทำอะไร ว้ามันมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง อยู่ในเนี่ยแอบตู้แอบตู้เอ้ยไม่ใช่รัดเดี๋ยวเฮ้ยนี่ไง เอา อุ้ย เอา เย้ย มันที่ไหนอะมีลูกบอลด้วย นึกว่าจะต้องลาไปซะแล้วดันเจอทางออก ต้องโยกคันโยกเหรอ ว้าวเอ้ย
ยอดรักค่ะ ยอดรักนามสกุลยงรักและเขาเต็มไปด้วยความรัก
ปาร์ตี้โกเวอร์เหรอ มือมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอเออ เออ เฮ้ยนี่ไง ยกดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้มันเห็นตัวแล้ววิ่งวิ่งวิ่งดิ สับตีแตก เฮ้ยเฮ้ยมันเดินเข้ามา เฮ้ยทำไม มันบอกจะเต้น จะเต้นตัก มีกี่ตัว มีตัวเดียวใช่ไหม มันมีสองตัวเอ้ย เอ้ย โอ้ยมันยังมาอยู่ โหตรงนี้ก็มีอีก ใจเย็นๆครับ อืม ก็คันโยกอันนั้นมันอยู่ไหนวะ เย้ย เย้ย โอ้ยไม่ต้องตามมา ยี่ เฮ้ย จุก โอ้มันปีนขึ้นโต๊ะงั้นเลยเหรออ้าว ติดบั๊กเหรอ ก็อยู่นั้นไปแล้วกัน เฮีย ปาร์ตี้โกว่าติดบั๊ก สบายละ งานนี้ ดาดาดีดาดาไม่เห็นค่าสิ
เหรอ
อัดคลิป
เล่นเล่นคอมกับใคร
อัดคลิปอยู่
อ๋อ
ได้เล่นได้แล้วแหละ ทำให้แล้ว
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิป
ง่ำ ได้อีกอันหนึ่งแล้วไปเลย แล้วอีกอันหนึ่งมันอยู่ไหนอะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ แล้วมันอยู่ไหนอะเมื่อปาร์ตี้โกเวอร์มันก็ติดตรงนู้นแล้วแล้วมันอยู่ มันอยู่ในนี้เหรอ แต่มันมีปาร์ตี้โกเวอร์ตัวนี้อยู่อะ
เราโอนให้ก่อนนะครับ
เต็บจุกเต็บจุก เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเหมือนมันรู้เลยมันรู้เลยเหมือนมันรู้อะ โอ้ วิ่งดิ โอ้โหตัน
กสิกรนะเปล่า
ทำไมต้องมาเจอทางอู้มันก็อยู่ตรงนี้อีกอะ
ขอเลขทีครับ แปด
ไงดี
แปด
วนไงดี
หกแปด ศูนย์สี่แปดสองศูนย์แปดสามหกแปดหกหนึ่งพันนะครับ
ต้องทำอะไรดี โอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า ไม่ไหวละ ไว้เจอกันฮะ บายเจอกันครับ